สองคลิกขึ้นสิบสามเลย ตีสองคลิกขึ้นสิบสามเลย แต่ว่าถ้าตีไม่ติดก็ถือว่ารีออฟเป็นงั้นไป แต่ก่อนจะรีออฟก็ให้ดูออฟรถก่อนนะครับผมตอนนี้บวกสิบเอ็ดนะครับ ร้อยหกสิบสาม แม็ก ร้อยสี่สิบ บูทโอเวอร์สิบ torque ร้อยสี่ boost power สามสิบ แล้วก็ เอส พี สิบ นะครับ โอเค เอาเลยไหม เอาเลยไหม เอาแบบอันนี้เลย เอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าติดก็ติด ถ้าแตกก็คือเลขหาย ไป เรียบร้อย เรียบร้อย ใครบอกสามคลิกสิบสามวะ เอา ถ้าติดก็ติด ถ้าแตกก็คือเลขหาย ถ้าติดก็คือเลขขึ้น ไม่ใช่เลขหายดิ เรียบร้อย โอ้โห งานยาวนี่ ใจไม่ดีเลยว่ะกับตีรถเนี่ย <laughs> ลุยลุยลุย เราจะลุยกันประมาณ สองร้อยเอ็ม นะครับ ผมอยากตีสูตรเพื่อนผมอะแบบปุ๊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 บขึ้นไวๆ ได้บวกสี่เหมือนเดิม โถ่เอ้ย ผมดูเพื่อนผมตีอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไวๆเลยอะ โอ้โห ก้าวไม่เห็นเลย <laughs> แปดเหลือบวกหกเหมือนเดิมอะ ออโต้คลิกไม่ได้อะมันหยุดไม่ทัน โอ้โห ไม่ไปไหนมาไหนเลยอะ ยัง ยังวนเวียนอยู่ พยายามแบบเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางอะเนี่ย โอ้โห สองสามสี่ ตาย รีออฟและ เน่าชัวร์เน่าชัวร์ตรงนี้ อืม เลสไปไกลเลยอะ ใส่ไหมคาใส่ไหม ผมไม่ชอบใส่คา ใส่ใจก็พอ ใส่แค่ใจพอ แต่เลขไม่มา โถ่เอ้ย เฮ้ยรีออฟรีออฟไปเอาเลขทำไมวะเออเรารีออฟนี่ นี่ รีออฟรีออฟนี่แหละ อย่าไปเอาเลขดิ <laughs> ปลอบใจตัวเองไง ปลอบใจตัวเองว่าแบบทำทรงรีออฟ แต่ลึกๆก็อยากเอาเลขอยู่ รีออฟรีออฟเออ โอ้โหสิบเอ็ดรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยหกเจ็ดแปดเก้าบ่อยอยู่นะเมื่อกี้ คาเหลืออันนึงเอาคาไว้ ตีขึ้นสิบสอง แต่สิบเอ็ดไม่รู้มาตอนไหนนะ โอ้โห บานเลยนะเศษทองเนี่ย นี่แหละรีออฟมันต้องตีแบบนี้ แต่เศษทองนี่ โอ้โห หนักจริง โอ้โหเศษทองคำจะเต็มแล้วเนี่ยขนาดเคลียร์โกดังมาเผื่อแล้วนะ ร้อยเอ็มผ่านไป ร้อยเอ็มผ่านไปไวเหมือนโกหก สนุกไหม คนดูสนุกก็ดีใจด้วย คนตีเริ่มไม่สนุกแล้วตอนเนี้ย อุ้ยทำไมมันไม่ มันไม่ไปเลยว่ะ สมมารีออฟจริงๆไม่ได้ลุ้นเลย อ้วนอยู่ห้าหกเจ็ด อ่ะดูบวกสิบดิ โอ้โห เอส พี หายหมดเลย มาแต่ boost over ทีเนี้ย เอส พี หาย ฮัลโหล
เฮ้ย อะไรวะนั่น
โอ้โห อะไรอะ แตก รีออฟ รีออฟ แต่เน่าด้วย boost over มา เอส พี ไม่มาเลย เอายังไงกับเศษทองดีวะ
เยอะขนาดนี้หาทุนต่อเลย กี่เอ็มวะเนี่ย
โอ้โห ร้อยกว่าละ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของ ไอ ดี ก่อนนะ เอาเศษทอง เอาไงกับเศษทอง โอ้โห เศษทองเต็มเลยอะ โอ้โห เอส พี ไปแล้ว ไปหมดเลย เทือใดเทือนั้น
สามสิบ แม็กไม่มาเลยนะ
จัดไปเดี๋ยวพักยกก่อน บิงโก นี่แหละ ใช่ป่าวะ อุ้ย อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย ไอเทมจำเป็นคือไข่มุกสามกล่อง
ปิงไม่ใส่ไข่มุกอะโอ้วันนั้นอะ อัดสเต็มแผงเลยแต่ปิงอะ
กี่แถววะ ได้แล้วแถวหนึ่ง
โอ้ เฮ้ย ซื้อ
เอาแล้ว มาแล้ว
เก้า
เอาแล้ว
สองจุดเก้า
โอ้โห
กล่องอะไรวะนั่น
โอ้
โอ้
ผมท้อว่ะ บิงก็เกลือ ออฟรถก็ ลงท็อก ลงเลส บูทโอเวอร์มีนิดหน่อย เอส พี ไม่มา แม็กไม่มา ไปอีกร้อยเอ็ม หมดร้อยเอ็มนี่ก็ตัวใครตัวมันแล้วนะ โอ้โห
เก็บ
บิงก็เกลือเฮีย เกมจังไร
แต่ช่วงนี้ตีรถแบบ ยากนะ
ไม่เห็นเขาตีของขึ้นกัน ดูดิสิบสามสิบสี่นะของอ่ะกดสิบสามนะ
เออ ของโอ้โหชาโคอัดแล้วนะ
สิบสามสองคนน่ะบาจิก็สิบสามอ่ะหมายถึงของนะ มันบ่ มันบ่แม่นของง่าย รีออฟรีออฟ คิดซะว่ารีออฟ โอ้โห
จากเท่าไหร่เนี่ยตี จากเลขไหนชีวิตเหรอ
อืม เอส พี ก็ไม่มีเลย
เน่ากว่าเดิมไหมเนี่ย
ต้องรอดูตอน ต้องรอดูตอนเลขมันสูงสูงอ่ะ โอ้
ไหลเป็นน้ำเลย
ค่าตีตำนานมันยิ่งแพงไง
ให้ขึ้นเก้ายาก สิบแล้ว เออไหนดูดิเอาป่ะ โอ้
ได้บูทโอเวอร์มา กับทอล์ก
ลงบูทเขานะ
เทือใดเทือนั้น เอาตีลังกาให้มันเลขอยู่ข้างหน้าเนี่ย เอาไม่ติด ใส่คาไหม เอาใส่คาหน่อยใส่คา เล่นลิ้นก่อน เอา
เนี่ยไม่เห็นเลย
ต้องเห็นดิ โอ้ ทีนี้ไม่มาเลย ใครอยากได้บูทโอเวอร์สิบสี่อ่ะถ้าติดก็เกือบเกือบอ่ะ โอ้โห
ได้ปิงอีกรอบแล้วมั้งเนี่ยไอ้เนี่ย เหี้ย
โอ้
เออรีนั่นแหละลงไป
ไม่ถ้ารีต่ำๆขึ้นมาได้ออฟดีผมจะไปว่าหรอก สองสามแล้ว
ไปรีไปรีไปรีเนี่ย
โอ้โห เนี่ยสามสี่ห้าเนี่ยเสียวที่สุดแล้วเนี่ย
มันหลายรอบเกินอ่ะ
เออถ้ามันถ้ามันดี
ไปรีมันก็กลับมาที่เดิม
ถ้ามันดีมันดีนะ กลัวมันแย่ โอ้
เนี่ยไปอีกแล้วเนี่ย
ตายไปแล้วสีเขียวๆนี่แหละเนี่ย
จะรีตรงนี้
โอ้โห สิบเอ็ดก็ไม่เห็นสักครั้ง
โหดเกิน
โอ้เหี้ย
ตาบวก ดูออฟดิ
เจ้าของไอดีบอกว่าไม่ต้องซีเรียสครับ เท่าเดิมอะ ลงท้อกับเลสมากกว่า เหลือหกโอ้ไปไกลเกิน สองสามสี่แล้ว
ลงไปก่อน เนี่ยมันวนแถวเนี้ยถ้ามันวนรอบหนึ่งสองรอบเนี่ยมันไปอย่างอื่นไงเลขอะ
เออ
ออฟอะ ไอ้ลงไปสามรอบ
ตีติดโคตรยากเลย เนี่ยสี่ห้าหกสี่ห้าหกอย่างเงี้ย โอ้ตายเลยเนี่ย เอส พี ก็ไม่มี
ไอ้บูธไปไหนแล้วนะ
โอ้ดูดิ เนี่ยผมโคตรเสียวเนี่ยช่วงนี้แหละ ช่วงเขียวๆบ่อยๆเนี่ย ไปไกลเลยไม่อยากดูแล้วเนี่ย โอ้โห
แนวกว่าเดิมอีก
เอส พี ก็ไม่มาบูทโอเวอร์ก็ไม่มี เออ เลขก็ไม่เห็น เอส พี หายตอนแรกบวกสิบเอ็ด เอส พี สิบ
บูธไป
ตีไปตั้งเยอะไม่ได้ออฟอะไรเลยเท่าเดิมอ่ะ โอ้ ซื้อคา
กลัว มันติดตรงออฟเน่าเนี่ย
บิงไหมบิงเศษทองอีกไหม เศษทองเยอะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใส่คากับไม่ใส่ก็
ยิงรอบแล้วเนี่ย
ห้ารอบแล้วมั้ง โอ้ เลขก็ไม่มาออฟก็ไม่มี
เกมอะไรนะ
เกมจังไร เหี้ย โอ้ อืมนะดูดิ ลงทอกอ่ะเห็น วี อาร์ มันทอกมันน้อยมั้ง เฮ้ยจัดต่ออีกร้อยเลยครับวะสั้น เอาเอาจริงนะเอ็มเขาซื้อมาห้าร้อยเอ็มอ่ะ เอาไปต่อไปต่อ ไม่ต้องซีเรียสเออเจ้าของไอดีบอกไม่ต้องซีเรียสแต่ก่อนจะซีเรียสผมขอบิงเศษทองคำได้ไหมลกจัดเลย เกลือก็เกลือให้สุด ไปให้สุดไปให้สุด อืมมีของดีนะเนี่ย โอ้นี่ไงบิงไว้รอหลายอันแล้วนี่ เดี๋ยวเอานี้ก่อนเอานี้แล้วกัน บิงต่อไว้แล้ว
เขาอะ เขาอาจไม่ซีเรียสแต่ผมรู้สึกแบบอันนี้ไง
เปลี่ยนแนวไหม
มันต้อง ใส่เศษทองคำไปก่อนเลย
เออใส่ให้มันว่างก็จบเลยเนาะโง่
เป็นแนวสิบเอ็ดดิ
สองแถวใช่ปะ ยังไม่ได้สักแถวเลย
สองจุดเก้ามาทำทุน
สองจุดเก้ามา ไม่งั้นอะไรก็ได้ท่อเธออะไรที่มันหลายๆสิบเอ็มหน่อย โอ้โหอะไรอ่ะ เฮ้ยสองใบแล้วนะวิ
ได้ชิ้นเดียวอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะดูดิ โอ้โหเฮีย ตายเลยอย่างนี้ ตายเลย โอ้โห เละเลยว่ะ ไม่มีทรงเลยอ่ะ ไม่มีทรงเลย
ย้ายแนวดิเป็นแนวอื่นดิ
ไปหนีไปแนวสิบเอ็ดดูดิ โอ้โหแนวนี้ไม่ดีอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว เอาแนวสิบเอ็ดอยู่ไหนอ่ะ
เออ จีน
แนวจีนเหรออ่านภาษาจีนไม่ออกอีก
บอกเพิ่งซื้ออะไรนะเออ
บอกปึงสือมาอีกแล้ว เอ้ย ร้อนเลย ลองบิงแบบไอ้นี่ไหมแบบไม่ต้องลุ้นลุ้นอะไรแล้วไปต่อครับ สามร้อยแล้ว เฮ้ย เปลี่ยนแนวมาแนวจีนบ้าง อุ้ยถ้ามันมีออฟมันพอได้ลุ้นอยู่ เขาตียังไงวะให้แบบ ให้ออฟมันดีๆอ่ะ
ผมว่ามันแล้วแต่แพทนะ
อืม ลองแบบ
บางแพทแบบ
ถอดเกียร์ออกดิ
ปุ๊บ
ถอดเกียร์ถอดท่อดิ
ถอดทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยเนี่ย
มันจะหายดิ อุตส่าห์ตีทีเผลอเนี่ย แบบคุณปิงอ่ะ ตียังไงวะตีทีเผลอเนี่ย
สิบเอ็ดอยู่สี่รอบอ่ะ
เออ
สิบตีสิบสองแตกลงไปสิบเอ็ด ลงมาสิบ
โอ
เคาะสิ้บเอ็ดติด
เหี้ยเลย เครื่องมาเถอะสักอันพอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิ้มได้เมื่อภัยมาหน่อย เลขก็ไม่มาแบบถ้าเลขมาอย่างว่าสิบเอ็ดไปแตกอยู่สิบสองมันก็ยังพอแบบไอ้นี่ไงเข้าใจไหม
วนเขียวเลย
โอ้ดูดิ
สองโอ้
อะไรวะ
เกิน
ไอ้เหี้ย เอ้าคลิกไม่ได้อีก เอ้า
ไม่ได้อีก
เออ โอ้ โอ้ สุดเบอร์ว่ะ ขี้อ่ะ เฮ้ยแบบทำไมมันเกลือขนาดนั้นอ่ะตีรถก็ไม่ติด บิงของก็เกลือโอ้โห ไม่ไหวหรอกอะไรอย่างงี้เหี้ย
จะตีไว้ในโพไซดอนนะ
ตี
เป็นตัวอย่างครับ <laughs> จะได้ไปเล่นเกมอื่นเหรอ
เออ เฮ้ยมันไม่ติดมันไม่อะไรเลยไวออฟมันก็ไม่มีอ่ะมันอะไรอ่ะ เฮ้ยสามร้อยอิมนะเว้ยไม่ใช่อิมละบาทนะเนี่ยไอ้เหี้ย ไป ใส่ควบคุมน้ำเงินอะ ไม่มันเลย ไม่ออฟมันก็ไม่มาไง เอช พี หนึ่ง แบบไม่ให้เราแบบได้ลุ้นได้เฮ้ยมันนี่หายอันนี้มาหน่อย มันไม่มีอะไรเลย
ที่ต้องการ
โอ้ ดูดิ โอ้ ไม่ติดสิบเอ็ดสักครั้งเลย คุณปิงตียังไงวะเห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย โอ้ หมดเลย ทรงนี้
ไม่กล้าเคาะเลยผม
ไม่อย่างน้อยก็ให้มันได้ออฟน้อยหมดไปเยอะ
เห็น อี เอส ห้าร้อยไหมล่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตั้งหมดแล้วนะเว้ย แล้วมันกดตกลงยากด้วยนะแนวเนี้ย
พีสาม
เหมือนตีเหมือนเมาส์มันไม่ค่อยตรงกันอะ หงุดหงิดวะไอ้เหี้ย โอ้ เศษทองเต็มโกดังไอ้เหี้ย ไม่เห็นเลขสิบเอ็ดไม่เห็นเลขอะไรเลย ไปเอาบวกเก้านี่แหละพอแล้วตังค์หมดแล้ว เฮ้ยแต่ดีดีขึ้นทุกอย่างว่ะมาแนวจีน เนี่ยขยับหมดแล้ว เนี่ยรอบนี้ออฟ
สองร้อยเออนี่
เนี่ยรอบนี้ขยับขึ้นมาหมดดูดิ
ถ้าบวกสิบกับแม็กร้อยยี่ ร้อย
เนี่ยถ้าสิบเอ็ดเนี่ยแม็กสองร้อยเอ้ยเลสสองร้อย ไว้ให้เจ้าของไอดีเขามาตีเองเถอะ เนี่ยเออนี่ยังพอทนเห็นไหมเนี่ยอย่างว่าไม่ติดก็ให้รู้สึกว่าออฟมันแบบขยับขึ้นมาหน่อย ไป ก็พอแล้วแหละครับ ก็ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็ขอบคุณนะครับผมเจ้าของ ไอ ดี และ M นะครับผมสามร้อยกว่า M อ่ะ เอออย่างน้อยก็ดีขึ้นมานิดนึง ก็ไว้ให้เขาตีเองบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละ ร้อนบอกเลยว่าร้อน เฮ้ย